สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมอรามานะครับ รายการวาไรตี้สุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพอย่างคุณผู้ชมนะครับ กับผมเตอรี่รัตนันจันยาจิรวงศ์นะครับ พิธีกรคนเดิมของคุณผู้ชมครับ รายการของเราก็กลับมาพร้อมกับสาระสุขภาพเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้วันอังคารเราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ประกรณ์เจียรคงมั่นจากภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ อาจารย์ประกรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่เลยครับ
ต้องบอกว่า สวัสดีปีใหม่อาจารย์ประกรณ์
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับคุณผู้ชมอืม
อีกครั้งหนึ่ง อาทิตย์นี้เนี่ยอาจารย์ผมต้องไล่ถามอาจารย์หมอแต่ละคนตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ
ไล่เลยเหรอ
สวัสดีปีใหม่เสร็จเรียบร้อยก็ถาม้ว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาอาจารย์หมอแต่ละท่านเนี่ยมีภารกิจหรือว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนที่ไหนมาบ้าง
โอ อืม โอ้จริงๆเนี่ยก่อนก่อนหน้าปีใหม่เราแอบไปแล้ว
ครับอาจารย์
เราแอบไปพักผ่อนเรียบร้อยอ่า
โอ้โห ที่ไหนฮะอาจารย์
ก็เรียกว่าไปกันนู่นเลยฮะที่เอ่อตอนที่เล่าให้ฟังแล้ว
ครับ
พาลูกน้องไปเที่ยวที่ฟาร์ม
โอ้
เพราะเขาคิดกันตอนนี้นะ
ครับอาจารย์
ก็คือไร่จิมทอมสันนั่นเองนะฮะ
อือหือ
แต่ว่าปีใหม่นี้ก็เลยอยู่โยงเฝ้า
ครับ
โรงพยาบาลรามาธิบดีฮะ
โอ้โห อาจารย์อย่างนี้แสดงว่าอาจารย์เนี่ยก็จะบอกว่ากึ่งกึ่งแทบจะได้พักนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ต้องมีภารกิจด้วยในช่วงวันปีใหม่
ใช่ ก็จริงๆแล้วทุกโรงพยาบาลนะรวมทั้งคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยเราบริการตลอด
ครับ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ฉุกเฉินอะไรก็มากัน รู้สึกว่า
โอ้โห
ไม่คือหมอได้ออกกำลังตลอดเลย
ครับอาจารย์
คือไปไปมาตลอดเลยกับบ้านกับโรงพยาบาล
แหม อย่างที่ทราบกันว่าช่วงปีใหม่เองนี่ก็อาจจะมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นปกติคุณหมอและพยาบาลเองเนี่ยก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาล
อ่า ใช่ ครับผม
รอด้วยนะครับอาจารย์วันนี้ข่าวของเราในช่วงแรกนะฮะช่วง
อ่ะ
Rama Update เองนี่ก็มีควันหลงช่วงปีใหม่ครับอาจารย์
โอ
ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอากาศหนาวๆในบ้านเรา
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อากาศหนาวหนาวเหรอ
<laughs> ครับอาจารย์
มันเป็นยังไง
เมื่อวานนี้มันก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับอากาศห้นาวเหมือนกันฮะอาจารย์ก็พูดไปแล้วว่ากรุงเทพเนี่ยจริงๆเข้าหน้าร้อนไปเรียบร้อยแล้ว
โอ ครับ ร้อนเจี๊ยบเลยวันนี้
แต่ยังมีหลายพื้นที่ครับอาจารย์ที่ยังมีอากาศหนาวเย็นอยู่วันนี้มีข่าวเรื่องของหนุ่มนะฮะที่ดื่มเหล้าฉลองวันปีใหม่ครับปรากฏว่ามีภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตครับก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าการดื่มสุราหรือว่าอากาศหนาวมากเกินไปอาจารย์
อ่ะ ครับผม โอ้ครับ อืม เออ อันนี้ก็จะต้องมาวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ยอากาศหนาวเย็นก็เป็นสาเหตุของ การเสียชีวิตได้เหมือนกันแต่ว่าต้องเย็นมากจริงๆนะครับขณะเดียวกันก็ต้องมาดูปัจจัยนะครับว่าภาวะที่ส่งผลให้เกิดภาวะเสียชีวิตเฉียบพลันเนี่ย
โอ้โห ครับอาจารย์ ครับ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับอากาศหนาวหรือการดื่มสุราเนี่ยน่าจะสงสัยเรื่องของหัวใจล้มเหลว
อืม ครับโอ้
หัวใจล้มเหลวนี่มีสาเหตุอะไรบ้างจะป้องกันตัวเองอย่างไรต้องติดตามในช่วงของช่วงข่าวของเรานะครับ
ครับ Rama Update นั่นเองนะครับส่วนวันนี้วันอังคารนะครับเราก็จะมีช่วงรามาแคร์กับกิจกรรม Happy Life ของเราปกติก็จะมีทั้งเมนูนะฮะที่ทานแล้วสุขภาพดี
ครับผม อ่า ครับผม อ๋อ
หรือว่ากิจกรรมที่ทำแล้วอารมณ์ดีอาจารย์วันนี้เป็นเรื่องอะไรฮะ
ครับผม เป็นเรื่องของวันนี้อาหารอีกแล้วคือหมอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแหมเป็นความเก็บกดส่วนตัวนิดนึง
อาหารเหรอฮะอาจารย์ เก็บกดเลยเหรอฮะอาจารย์
เก็บกดเลยเพราะว่าระหว่างปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยมีอุบัติเหตุกัน เรียกว่าอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นมากมายเลย
ครับอาจารย์
ผู้เสียชีวิตจากการดื่มสุรา
อ้าวอ๋อ
คือเครื่องดื่มเนี่ยเรามารณรงค์กันดีกว่าว่าเครื่องดื่มเราในงานฉลองต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
เปลี่ยนมาดื่มเจ้านี่แทน
คืออะไรฮะอาจารย์
โอ้โหเรียกว่าเป็นน้ำผลไม้ที่อินเทรนด์มากนะฮะน้ำมะกรูด
ครับอาจารย์ มะกรูดเหรอฮะอาจารย์
มะกรูดน้องเป็นเพลงนะฮะ
ใครมีมะกรูดไปแลกอะไรฮะอาจารย์
มะกรูด ไปแลกไปแลกอะไรนะ
แลกมะนาวเหรอฮะ
แลกเจ้าสาวปะ
แลกลูกจะมีลูกสาวมาแลกลูกเขยมา
ลูก <laughs> อะไรทำนั้นนี่มีมะกรูดไปแลกมะนาวอ่า
แต่เราไม่ได้จะไปแห่กันเราเราไม่ได้เอาใบมะกรูดไปแห่กันแน่นอนนะอาจารย์เราจะมาทำเครื่องดื่มเหรอฮะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่แล้วเครื่องดื่มที่มีประโยชน์จากน้ำมะกรูดนี่เองจะทำอย่างไรแล้วก็
ครับ
รสชาติดีหรือเปล่านะครับจะมีประโยชน์หรือไม่เนี่ย
ใช้แอลกอฮอล์น้อยช็อตมาก
ไม่ใช้
ไม่ใช่นะ
ก็เพิ่งรณรงค์ไปว่าไม่ใช้
ม็อกเทลฮะไม่มีไม่เกี่ยวข้องเลย
ไม่มีแอลกอฮอล์เลยเพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุรถยนต์แล้วก็นี่
ครับ ไม่แนะนำให้ใช้
ถูกต้องยิงกันมาด้วย
ครับ เอาละอาจารย์
ยิงกันมาที่เรียกว่าทำร้ายหรืออุบัติเหตุเรียกว่าเป็นเหตุการณ์รุนแรงในครอบครัวก็เกิดขึ้นจากแอลกอฮอล์ทั้งสิ้นเลย
อืม ครับ ครับอ้าว
นั้นเรามาดื่มน้ำมะกรูดกันดีกว่า
นี่นะฮะคุณผู้ชมต้องมาดูกันครับว่าน้ำมะกรูดเนี่ยจะสามารถทำเป็นเครื่องดื่มแล้วรับประทานแล้วสดชื่นขนาดไหนทำอย่างไรนะครับมาติดตามกันในช่วงรามาแคร์กับกิจกรรม
ครับผม
Happy Life นะฮะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีข่าวที่น่าสนใจในช่วง Rama Update รอคุณผู้ชมอยู่ครับ